วันนี้นะคะจะมา เล่นใหม่นะฮะ เล่น Sonic Parkour ใหม่แล้วก็ตอบประเด็นแต่ละประเด็นนะ เราจะเริ่มจากประเด็นใหญ่ๆก่อนเลยว่าโกงหรือเปล่าคือเราก็รู้แหละว่ามันสอบคำตอบนั่นน่ะ มันก็ต้องมีคนวิจารณ์ตลอดแหละ ก็คือหนึ่งถ้าเราบอกว่า ใช่เราโกงเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ด่ากันยับนะฮะ แล้วก็จะเอาไปประจานในที่สุดนะ แล้วถ้าเราบอกว่าไม่เราไม่ได้โกงนะ ก็จะมีคนบอกว่าโอ้โหคะแนนเยอะขนาดนั้นยังไม่ยอมรับอีกเหรอพวกหิวเงินเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งเราจะตอบในความจริงเลยแล้วกันว่าไม่ได้โกง ดังนั้นเราจะพูดเลยว่าคนที่แบบ บอกว่าเราโกงแน่ เราจะถือว่าเป็นคนที่ใส่ร้ายนะฮะ ก็พูดในความจริงนะ คนที่รู้ดีที่สุดว่า เราโกงหรือไม่โกงก็คือตัวเราเอง ซึ่งเราก็รู้ว่าเราไม่ได้โกงก็เท่านั้นเอง ถึงแม้คะแนนมันจะดูเวอร์นะ โอเค ฮะ ต่อไปประเด็นย่อยๆเลยก็คือทำไมถึงปิดเม้นต์เพราะว่ามันมีคนที่แบบว่าถามเข้ามาเยอะเกินกว่าที่จะนั่งตอบ คือแต่ละคนก็ถามประเด็นไม่เหมือนกันอะ ว่า 1ตัดต่อหรือเปล่า 2โกงหรือเปล่าทำไมไม่เห็นชื่อแมปทำไมไม่เห็นตอนท้าย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ อะไรเนี่ย <laughs> ฮะก็คือ ใช้คะแนนจากแมปอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้คะแนนจากแมปอื่นเลยนะคะมันมีแมปไหนที่ดาวเยอะๆหรอ ไม่รู้จักเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นแมปเราเองเราไปนั่งวางดาว 50,000 ดวงอะถามหน่อยใครจะนั่งวางแล้วใครจะเดินเก็บอะ ฉันไม่รู้ว่าเขาไปคิดได้ยังไง คือเราว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักเราแหละ แต่ว่าก็มาใส่ร้ายซะไหม ยังไม่ได้รู้จักอะไรเราเลย คือเราไม่รู้จัก trigger ที่สามารถเพิ่มคะแนนให้ตัวเองด้วย นะฮะ คือถ้าเรารู้อะเราก็คงทำคลิปสอนไปแล้ว แต่ว่าใน YouTube เราอะปัดไปดิ มันไม่มีเลย ไม่มี trigger ที่สามารถแบบเพิ่มคะแนนให้ตัวเองได้ มีแต่ trigger เก็บดาวแล้วจบเกม ก็มีอยู่แค่นั้นอะ นะ โอเค ไปที่ประเด็นต่อไป นะฮะ ก็คือ อะไรนะ <laughs> ลืมเดี๋ยว ก็คือทำไมคลิปหายอะ ก็คือ มันก็แบบ ก็คล้ายๆกับปิดเม้นต์นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีเหตุผลเพิ่มเติมมันก็คือ เราเนี่ยอยากจะทำใหม่ให้ทำคลิปใหม่ให้แบบ สำหรับผู้เล่นผู้บริสุทธิ์ใจสีขาวผ่องแท้สวยงามสะอาดอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งไปรับท้อกับแท่นบัวซะ นะฮะคือเราคิดว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบว่าเห็นคะแนนเยอะกว่าแล้วแบบไม่พอใจฉันอยากได้ที่หนึ่งด้วยแหละ ดังนั้น เราก็เลยคิดว่าทำใหม่ก็ได้ในเมื่อมัน เราก็อยากจะได้นายทีเหมือนกัน คือที่ใส่ skin นายทีนี่คือไม่ใช่ถาวรนะ เราเลยคิดว่ามาเล่นใหม่ก็ได้นะ แล้วก็กดคะแนนให้มันต่ำๆจะได้อยู่ที่ที่แบบ ได้รางวัลเป็นนายทีน่ะ นั่นแหละนะ ก็คือเหตุผลหลักๆ คืออยากได้นายทีถึงแม้จะอยากได้แท่นบัวแค่ไหน แต่ว่าเราจะนำพาความเกลือ ไปรับ แท่นบัวเองนะฮะ คือ มีแค่มังกรก็พอแล้วนะ จริงๆอะแล้วก็แท่นบัวมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะฮะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ชี้แจงอะไรที่เราคิดว่ามันก็น่าจะพอแล้วมั้ง หรือเปล่า หรือมันยังมีคำถามเพิ่มเติมแต่เราไม่ได้อ่านละนะฮะ เพราะว่ามัน ก็รีบทำแล้วแหละ คือแบบไม่งั้นมันจะคนที่ ไม่ได้รู้จักเราอะไรยังไง แล้วมาเห็นคอมเมนต์ใส่ร้ายแล้วแบบก็ใส่ร้ายต่อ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 กันอะดังนั้นเราคิดว่ารีบทำให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้แก้ข่าวให้เร็วที่สุดดีกว่า แล้วก็หยุดใส่ร้ายกันสักทีนะ เราพูดใส่ร้ายไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่มันก็คือการใส่ร้ายจริงๆนั่นแหละนะ